กินข้าวไง ถูกไหมคะ ใช่ไหม คำว่าแงะใช่ไหมคะทำไมต้องมีแงะด้วยคะ เป็นคำเนาะ เพราะว่าแม่มาดูหนูแงะ น่ารักมากเลยขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีมากๆเลยดีใจนะคะที่ได้มานครสวรรค์นะคะลุงออสหนูได้มาแล้วนะถ้าดูอยู่ทางบ้านนะหนูได้มาเอาอยู่นี่ นี่นะคะตัวต้นเหตุ เสื้อสีชมพูนี่ ลุงมาถ่ายหนูไง ตลกอ่ะน่ารักนะคะ อันนี้มันหลังเสื้อหนู ก็แจงติดสูงกว่านี้ ค่ะแก้ก่อนนะคะเดี๋ยวหักตังค์นะถ้าไม่แก้อะ <laughs> โอ้ก็ดีใจนะคะดีใจมากๆแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสหนูนะคะได้มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะคณะผู้บริหารของห้างนะคะ V Square ด้านหน้านี้สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะเสียงปรบมือให้ผู้บริหารหน่อยจ้า